ตลาดชาเขียวในประเทศไทยนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งครับหลังจากที่อิชิตันกลับมาทำการตลาดในช่วงของกลางปี 2554 แต่ที่ผ่านมาครับอิชิตันมักจะเป็นมวยรองตามหลังโออิชิมาโดยตลอดแต่ณเวลานี้อิชิตันสามารถกล้าประกาศได้อย่างชัดเจนแล้วครับว่าอิชิตันคือแบรนด์ชาเขียวที่มีความยิ่งใหญ่มากที่สุดโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 1 ปีครึ่งเท่านั้นครับ
ชายคนหนึ่งครึ่งชีวิตเกิดและโตมากับชาเขียว เขากลับมาอีกครั้งเริ่มต้นใหม่ด้วยมือของตัวเอง
นับตั้งแต่คุณตันภาสกรนาทีได้นำเสนอชาเขียวน้องใหม่สู่ตลาดในเมืองไทยในช่วงของกลางปี
ปลูกเอง เก็บเอง
2554 อิชิตันก็มีส่วนแบ่งการตลาดน้อยกว่าโออิชิมาโดยตลอดแต่เริ่มหายใจรดต้นคอเพิ่มมากยิ่งขึ้นในปี 2555 โดยโออิชิมีส่วนแบ่งการตลาดทั้งสิ้น 44% ตามมาโดยอิชิตันที่มี Market Share
และเชื่อว่า หากพวกเขายังกินได้
27% ครับ แต่สถิติมีไว้ทำลายเสมอ
คนในครอบครัวเราก็กินได้
ล่าสุดในช่วงตุลาคม 2555 ถึงมกราคม
ทั้งหมดเขาทำเอง
2556 ที่ผ่านมาอิชิตันแซงหน้าแชมป์เก่าเล็กน้อยที่ระดับ
ทุ่มหัวใจ ไม่ยอมแพ้
40% ตามมาด้วยโออิชิที่มี
ไม่ย่อท้อ
Market Share ทั้งสิ้น
นี่แล้วเพื่อ
38% ครับ
ชาเขียวที่ทุกคนรอคอย
ความสำเร็จของคุณตันคงต้องไล่มาตั้งแต่
ครั้งแรกของอิชิตันกรีนที
การใส่ความเป็นตัวตนของคุณตันซึ่งมีชื่อเสียงดี
จากใบชาออร์แกนิกปลอดสารเคมี ชาจากใจ
ควบคู่ไปกับการโปรโมทแบรนด์อิชิตัน
จากอิชิตันกรีนที
ทั้งนี้คุณตันเองขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่าเป็นที่หนึ่งด้านการตลาด
อิชิตันตัวยกแก๊งเพื่อน
ทำอะไรอะไรก็เป็นข่าวไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือน้ำท่วม
ฟรีทุกอย่าง
หรือแม้กระทั่งการเชียร์มวยโอลิมปิกก็ได้ใจผู้บริโภคมาโดยตลอดครับ เรียกได้ว่าคุณตันสามารถอ่านใจของลูกค้าได้ขาดทุกๆ ครั้งครับ และยิ่งได้คู่หูที่เป็นเจ้าพ่อทอล์กโชว์อย่างคุณโน้ตอุดมแต้พานิชมาทำการตลาดร่วมกันโดยเฉพาะผ่านโซเชียลมีเดียก็ทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของทั้งคู่สามารถส่งผลกระทบไปทั้งสังคมได้ตลอดเวลาครับ
อิชิตัน
ส่วนในแง่ของผลิตภัณฑ์ขนาดของขวดชาเขียวที่เราไม่เคยรู้สึกว่าขวดชาเขียวแบบเดิมๆมีขนาดใหญ่จนกระทั่งอิชิตันได้นำเสนอขวดเล็กแบบกระทัดรัดในราคาที่ถูกลง จนสุดท้ายทำให้เจ้าของชาเขียวแบรนด์อื่นๆยอมที่จะลดขนาดของตนเองตามมาครับ นอกจากนี้ยังได้นำเสนอรสชาติของชาเขียวที่มีรสชาติแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีเจ้าไหนทำมาก่อนครับ แต่ปัจจัยที่ทำให้อิชิตันขึ้นแท่นมาเป็นเบอร์หนึ่งด้านชาเขียวของประเทศไทยณเวลานี้ก็คือการโหมทำโปรโมชั่นในปีที่ผ่านมา
นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่เหล่าเซียนกับคนต้องมีสิทธิ์ลุ้นเท่าเทียมกัน
โดยการเปิดแคมเปญ ลุ้นรหัสรวยเปรี้ยง 60 วัน 60 ล้าน
เพราะนี่คือ
ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของเมืองไทยที่ทำการวิจัยพฤติกรรมของผู้บริโภค
รหัสรวย อิชิตัน 60 วัน
และพบว่าคนไทยใช้โทรศัพท์เยอะขึ้นและชอบลุ้นจากตัวเลขครับทำให้เกิดแคมเปญนี้ฉีกกฎเดิมๆที่มักจะให้เขียนชื่อที่อยู่ใต้ฝานะครับแล้วก็ส่งมาชิงโชคเปลี่ยนเป็นการให้ส่ง SMS ฟรี
60 ล้าน วันนี้ดื่มอิชิตัน แล้วพลิกฝากดดอกจัน 488 ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝาหรือในกล่อง 10หลังส่งฟรีทุกเครือข่ายลุ้นทองคำมูลค่า
แล้วก็แจกรางวัลจริงภายใน 24 ชั่วโมง
1 ล้านบาท
ทำให้สามารถเข้าถึงคนไทยได้ง่ายมากขึ้น
เย็น
และไม่ทำให้เราต้องเสียเวลานั่งเขียนจดหมายส่งไปรษณีย์แล้วค่อยมานั่งลุ้นกันอีกทีครับ
และ 60 วันนี้คนกับเสียงจะลุ้นเป็นหนึ่งเดียวกัน
สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการทำการตลาดชิงของรางวัลในเมืองไทยครับ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้อาจจะซ้ำรอยกับปรากฏการณ์ที่คุณตันเคยล้มแชมป์เดิมเมื่อสมัย 10 ปีที่แล้ว ที่ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ปีเศษๆก็สามารถปลุกปั้นโออิชิแซงยูนิฟกรีนทีขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งได้สำเร็จ ด้วยกลยุทธ์การตลาดที่มักจะเป็นแนวใหม่แหวกแนวและคิดนอกกรอบ จนประสบความสำเร็จครับ ก่อนที่จะขายกิจการให้เสี่ยเจริญ คุณเจริญสิริวัฒนภักดีในเวลาต่อมาครับ
ครับ วันที่1ตุลาวันที่1ตุลาวันที่1ตุลาคมนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีครับติดตามต่อไปครับ
คุณตันภาสกรนาทีจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์รอบที่ 2 โดยกลับมาทวงแชมป์นะครับเป็นเจ้าตลาดชาเขียวในเมืองไทยได้หรือไม่ ผมว่าหน้าร้อนนี้ต้องกลับมาติดตามกลยุทธ์ของโออิชิรับรองว่าตลาดชาเขียวในเมืองไทยสนุกแน่ครับ กลับมาเจาะลึกแนวความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ